สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่วัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายนะครับ มาทดสอบสมรรถนะของเจ้า Almera นะครับเทอร์โบ 1.0 ลิตรนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านมารู้จักกับความแรงของนิสสัน Almera นะครับหลายๆ คนก็อาจจะบอกว่าความแรงไม่จำเป็น เพราะไม่ใช่คนขับรถเร็วนะครับ แต่หลายๆ คนอาจจะไม่รู้นะครับว่าความแรงนั้นมีผลกับความปลอดภัยมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับว่าความแรงของรถนั้นจะช่วยเราได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบเรื่องของการขึ้นเนินนะครับ ผมจะไปจอดอยู่บนเนินชันด้านหน้านะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ชันที่สุดของวัดห้วยปลากั้งแล้วนะครับ จะหยุดนะครับเพื่อแสดงศักยภาพของระบบ Hill Start Assist นะครับช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ พร้อมกับกำลังของเครื่องยนต์นะครับ 1,000 เทอร์โบที่ต้องถือว่า ให้เราขึ้นได้อย่างสบายๆนะครับ ถ้าผมครั้นผมจะออกตัวจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เอารถขึ้นไปบนเนินเลยเนี่ยนะครับ เราอาจจะวัดอะไรได้ไม่มากนะครับ แต่ผมจะไปจอดนิ่งๆ อยู่กลางเนิน แล้วก็ให้รถขึ้นไปต่อเลย
ช็อตนี้เราจะจำลองสถานการณ์ที่เราจะต้องหยุดบนเนินแล้วไปต่อ ซึ่งปกติแล้วเราจะได้เจอกันบ่อยๆ เวลาเราไปห้างในวันหยุดนั่นเองนะครับ สถานการณ์แบบนี้เราจะเจอกันเป็นประจำเลยนะครับ หยุดค้างบนเนินแล้วไปต่อนะครับ หรือเราไปเที่ยวดอยในวันหยุดครับ สถานการณ์นี้เจอบ่อยอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งพละกำลังของเครื่องยนต์มีผลกับความปลอดภัยอย่างมากเลย
โอเคครับ เราถึงจุดที่ชันที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจอดนะครับ จอดปุ๊บนะครับ ตอนนี้เป็นองศาที่ชันที่สุด แล้วก็ไปต่อครับ นี่นะครับ ขึ้นสบายๆเลยนะครับ ด้วยกำลังเครื่อง 1,000 เทอร์โบของเขา ใครบอกว่ารถเล็กรถอีโคคาร์ขึ้นดอยไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่จริงนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าใครมีรถ เพียงคันเดียวนะครับ และอยากจะใช้งานได้ตอบโจทย์เดินทางใกล้ไกลขึ้นเขานะครับ Almera ให้ท่านได้สบายมากๆนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าการขึ้นเนินแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดวัดใจมากๆครับ เพราะว่าจอดบนเนินชันๆนะครับ นิ่งๆ แล้วเหยียบไปต่อเนี่ยถือถ้ากำลังรถไม่ดีจริงนี่ขึ้นยากมาก ท่านต้องเลี้ยงคันเร่งเยอะมากนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยผมเหยียบคันเร่งนิดเดียวนะครับ เจ้า Almera ของเราก็พาเราทะยานไปได้ ขึ้นเนินได้อย่างสบายๆนะครับ จะให้น้องเต้นะครับถ่ายรูปอยู่ด้านนอกรถนะครับดูว่ารถจะขึ้นได้ดีขนาดไหนนะครับผมยังใช้นะครับเกียร์อยู่ในโหมดของตัว D เท่านั้นนะครับไม่ได้ไปที่ L หรือว่าตัวช่วยอย่างอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถจะยังขึ้นได้ดีอยู่ไหมนะครับมาดูภาพ จากมุมมองด้านนอกกันเลยครับ ขึ้นอย่างสบายๆเลยนะครับโอ้ถือว่า Almera เรา แรงเหลือเฟือนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวจุดต่อไปในส่วนของการใช้จุดยูเทิร์นกันบ้างนะครับ ครับในส่วนของสถานการณ์อีกอันนึงนะครับที่ต้องบอกเลยว่าความแรงของรถนั้นมีความจำเป็นมากๆเลยนะครับก็เมื่อที่เราจะต้องขับในถนนที่เป็น2เลนสวนแบบนี้นะครับเวลาเราจะต้องแซงรถใหญ่หรือว่ารถที่อยู่ข้างหน้านะครับ ก็การที่รถมีพละกำลังดีเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถแซงได้อย่างง่ายดายนะครับก็เป็นความปลอดภัยครับ อุบัติเหตุหลายๆครั้งเกิดจากการที่รถแซงไม่พ้นนะครับหรือว่าพละกำลังของรถเนี่ยอาจจะมีไม่พอนะครับทำให้การคาดคะเนของคนขับนั้นผิดพลาดนะครับแต่ถ้าเรามีรถกำลังดีแล้วนะครับเราไม่ต้องลังเลในการแซงหรือการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ทำให้การตัดสินใจของเรานั้น มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความเด็ดขาดมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับสถานการณ์สุดท้ายในคลิปนี้นะครับของวันนี้นะครับเราจะมาดูที่จุดยูเทิร์นนะครับ สิ่งเหล่านี้เราต้องเจอในท้องถนนเมืองไทยอย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับตอนนี้ผมกำลัง อยู่ตรงหน้าวัดห้วยปลากั้งนะครับก็ถือว่าการจราจรก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็จะมาดูกันนะครับว่ารถแรงนะครับกับสถานการณ์อย่างนี้มันดียังไงนะครับเอาละครับไปเลยเห็นไหมครับ กำลังที่ดีก็ทำให้เราผ่านจุดต่างๆนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีผลมากๆนะครับบางครั้งเราเกิดความไม่มั่นใจมีความลังเลใจเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับก็เพราะว่า เครื่องยนต์นะครับหรือพละกำลังของเรานั้นมันอาจจะไม่แรงเพียงพอกับ การที่จะทำให้เราเนี่ยผ่านจุดวิกฤตอย่างนี้นะครับไปได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้ากำลังเราดีนะครับ แม้เราไม่ใช่คนขับรถเร็วนะครับแต่ความแรงของรถเนี่ยเราได้ใช้ตลอดเวลาแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับทำไม Almera ถึงน่าใช้นะครับนี่กำกึ่งไฟเขียวอย่างนี้นะครับ ช่วงล่างก็ไว้ใจได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่ารถแรงนะครับ ก็ไม่ต้องเหนื่อยในการเหยียบคันเร่งนะครับ ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องใช้สมาธิเยอะนะครับ บวกกับรถช่วงล่างดีนะครับสองเรื่องนี้จะทำให้การเดินทางไกลของท่านไม่เมื่อยล้านั่นเองนะครับ เหยียบนิดเดียวนะครับ รถก็พุ่งไปอย่างใจท่านแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าบวกกับช่วงล่างที่ดีด้วยนะครับ แรงด้วยช่วงล่างดีด้วย ก็จะทำให้การควบคุมรถของท่านนั้นนะครับ ไปได้อย่างสบายๆและไม่ต้องใช้กำลังในการควบคุมรถมากนะครับ อันนี้คือข้อดีครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้รถที่แรงและช่วงล่างดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ